สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Somui Za กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาพับกบกระดาษค่ะ กบกระดาษก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยค่ะ กระโดดได้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ กระโดดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มพับกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็พับมุมสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ประกบเสร็จแล้วเราก็รีด รีดให้เรียบเลยนะคะ พอจากพับสามเหลี่ยมเสร็จแล้วเราก็พับครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็รีด หลังจากนั้นเราก็จะพับมุมนี้เข้ามาด้านนี้นะคะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม แบบนี้เลยค่ะ ก็กางออก แล้วก็จะพับมุมด้านนี้เข้าเหมือนเดิมนะคะ ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิม นี่ค่ะ ก็จะได้แบบหน้าตาแบบนี้ ส่วนด้านนี้เราก็พับให้เหมือนกับด้านแรกนะคะ แบบนี้เลยค่ะ พับเข้ามาแบบนี้เลย ฝั่งนี้ก็พับเหมือนกันค่ะ ส่วนได้ออกมาแบบนี้แล้ว เราก็จะพับข้างๆแบบนี้เข้านะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะรีด แบบนี้นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ เราก็จะพับเหมือนด้านนี้เลยนะคะ พับเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Somui Za ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ส่วนขั้นตอนต่อมา เราก็จะพับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาแบบนี้นะคะ มุมนี้ขึ้นมาตรงนี้ พับแบบนี้เลยนะคะ จะทำขากบค่ะ อันนี้คือขั้นตอนทำขากบนะคะ นี่เลยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ครับพับเหมือนกับฝั่งนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็พับมุมนี้เข้ามาตรงนี้ นี่ค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาพับด้านนี้กันนะคะ พับให้เหมือนกับด้านนี้เลยนะ นี่เลยค่ะ ขากบก็เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำตัวกบกันนะคะ พลิกกลับมาด้านนี้ หลังจากนั้นเราก็จะพับตรงนี้ขึ้นมานะคะ พับขึ้นมาแบบนี้เลย แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้ว พับเสร็จแล้วเราก็จะมาพับมุมข้างบนนี้นะคะ พับเข้ามาแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่นะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็พับเหมือนกับด้านนี้นะคะ นี่ก็จะเหมือนกันสองด้านแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาตรงนี้ค่ะ สอดเข้ามาในรูนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ เก็บค่ะ ส่วนด้านนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ สอดเข้าไปเก็บแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ทำตูดกบค่ะ แล้วก็จะ หักมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะกดด้านนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ กดแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ กดแบบนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นไงคะ กบก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักค่ะ กบเคโลอบอบค่ะ เดี๋ยวจะกระโดดให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ อ่า นี่เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Somui Za ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ